สวัสดีครับผมช่างคิงนะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับ เอา power amp มาโมนะครับ เป็นโมจัดสเปคให้นะครับ จัดสเปคให้ราคาที่โมไปนะครับ จะประมาณ 8,000 บาทนะครับ จะได้อะไรบ้าง แต่ของยังมาไม่ครบนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับผมจะเปิดไส้ในให้ดูนะครับ เปิดข้างในให้ดู นี่นะครับ ตัวเก่าเป็นไส้จีน ยัดมาแบบ อลังการงานสร้างครับ นี่นะครับ มันจะลื้อออกทั้งหมดเลยนะครับ จะลื้อออกทั้งหมดเลย นะครับ ตัวเก่ามันดังไม่ดี ตัวนี้เอาออกหมดเลยโมแปลงเอาออกหมดเลยนะครับ จะโมใหม่ทั้งหมด นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ของยังมาไม่ครบนะครับ จะเป็นระบบ switching แล้วก็เป็น AB นะครับ อันนี้เป็น sink แล้วก็แผ่นขนานทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็น balance input นะครับ จะเจาะใส่เลย ทะลวงเลยนะครับ balance input แล้วมาดูกันนะครับว่า จะลื้อนี่ออกก่อน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
ครับผมมาต่อรอบ2นะครับ ตอนนี้เรารื้อทั้งหมดออกไปแล้วนะครับเพราะตอนนี้เอา switching มาวาง นะครับ switching มาวาง อันนี้ตัวเก่าที่รื้อออกนะครับ นี่ตัวเก่าที่รื้อออกหม้อแปลง ไดขยาย ก็ครอบพัดลมใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยครับ นี่ครับหลังจากเอาออกมาแล้วก็อันนี้เป็นไดขยายของเรา กำลัง เดินสายใส่หางปลาของก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ อันนี้บอร์ดไดนะครับ บอร์ดได2ชั้นนะครับ ของทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ครบเดี๋ยวป้องกันลำโพง แล้วก็ชุดนี้ยังไม่ประกอบนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จข้างนี้ นะครับ ข้างนี้เสร็จแล้ว ผมจะใส่แค่ทรานซิสเตอร์ แค่8แค่6แค่8คู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แค่8คู่ไม่ถึง10นะครับ ยังไม่ถึง10นี่กำลังอันนี้หุ้มนะครับหางปลา หุ้มปลอก ใส่ให้ด้วยนะครับ เก็บรายละเอียด นะครับ รอบ2แล้วรื้อทั้งหมดออกแล้วก็เอาตัวนี้มาวางนะครับ เจาะรูวาง ยึดน็อตยึดอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ หาที่ใส่พัดลมก่อนเพราะว่าที่ใส่พัดลมเขาไม่เจาะมาให้นะครับ เราต้องเจาะใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกครับ ต่อกันคลิปที่3นะครับ เริ่มเดินระบบเดินอะไรแล้วนะครับเริ่มเดินสายไฟเดินอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอ วงจรป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็พัดลม แล้วก็จะเดินชุดไฟ หน้าแท่น เป็นตัวนี้นะครับชุดไฟหน้าแท่นพวกไฟหน้าแท่นพวกพัดลมนะครับ นี่เดินสายรอไว้แล้ว นี่นะครับ บวกลบกาวนะครับ ไปบวกไปลบไปกาวเดินมาเรียบร้อยอันนี้เป็นชุดเก่ายังไม่เอาออกนะครับ จะรื้อออกทั้งหมดนะครับตัวนี้ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก นะครับ ทำไปเรื่อยๆไม่รีบครับไม่รีบ ค้าไม่รีบนะครับ เหนื่อยก็พักนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ หุ้มสายหุ้มอะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะครับ แล้วมาดูกันต่ออีกครับวันนี้ รอของอีกครับผม มาดูต่อกันอีกครับ ครับมาดูกันรอบสุดท้ายนะครับหลังจากประกอบเบ็ดเสร็จลงชุดป้องกันลำโพง และติดตั้งพัดลมเรียบร้อยนะครับ แล้วดูก่อนว่ามันจะร้อนไหมถ้ามันร้อนถ้าซิงมันร้อน ผมก็จะใส่พัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ ข้างละตัวเป็น4ตัวนะครับในชุดนี้ นะครับตอนนี้เรามาลองกันก่อนนะครับ นี่นะครับต่อสายต่ออะไรเรียบร้อยนะครับ นี่ออกจากตรงนู้นนะครับเรียบร้อยแล้วนะ โอเคทำงาน เปิดเสียงกันดูนะครับ ข้างนี้จะเป็นกลางนะ นี่ครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เราจะเอามาขับข้างนี้เป็นเบสข้างนี้เป็นกลางข้างนี้เป็นกลางข้างนี้เป็นเบสก็ได้นะครับเป็น2 channel ซ้ายขวาแยกอิสระนะครับ ตัวนี้ประกอบ test ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะส่งงานเลยนะครับ ว่ามันจะร้อนจะอะไรหรือเปล่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับตัวนี้ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนระบบชุดใหญ่อันนี้งบฟังเล่นๆแถวบ้านไว้ไปเปิดสงกรานต์ลูกค้าว่าอย่างนั้น นะครับอันนี้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละ8คู่นะครับ ข้างละ8คู่งบมาเท่านี้ผมก็ทำได้ให้ได้แค่เท่านี้นะครับถ้าอยากได้สเปคสูงกว่านี้ งบคุณต้องสูงตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็น switching ก็จัดเป็น switching กี่แอมป์วะผมก็จำแอมป์ไม่ได้ประมาณ20แอมป์มั้ง นะครับ20หรือเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้ นะ ประมาณนี้นะครับจุดนี้ก็ เสร็จก็ส่งงานเลยนะครับ อีก test ไปเรื่อยๆก็ มีปัญหาอะไรไหมถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ ส่งงานได้นะครับ โอเค ครับสวัสดีครับผม